โควิดไม่เป็นอุปสรรคกวางวรรณปิยะ นุ่งวันพีซเที่ยวทิพย์อวดผิวโอโม่อีกหนึ่งดารานางแบบสาวสวยที่ใครหลายๆคนอดเป็นห่วงเธอไม่ได้สำหรับสาวกวางวรรณปิยะ ที่เพิ่งประกาศข่าวการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของตัวเองไปเมื่อไม่กี่วันก่อน และกำลังเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ไม่ว่าเจ้าตัวจะถูกเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายเล่นงานอยู่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความแซ่บแต่อย่างใด เพราะในวันนี้สาวกวางได้โพสต์รูปเที่ยวทิพย์ โดยเธอนั้นมาในชุดวันพีซสีส้มสะท้อนแสงขับผิวโอโม่ให้ยิ่งสว่างจนตาแทบพร่ากันไปข้างเลยจ้า แม้เห็นสาวกวางออกมาลงภาพเที่ยวทริปแบบนี้ก็อยากจะให้เธอหายไวๆเลยนะคะจะได้รีบออกมาโชว์ความแซ่บให้เราได้ชมกันอีก นี่ขนาดเที่ยวทิพย์ยังแซ่บขนาดนี้ เที่ยวจริงจะแซ่บขนาดไหนกันเนาะ ตั้งตารอคอยกันเลย ประวัติกวางเดอะเฟสหรือวรรณปิยะออมสินภกุลเกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอมีอายุ ยี่สิบเก้า ปี ที่อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยเป็นบุตรของนายกิติพัฒน์ออมสินภกุลและนางลำไยพรหมสิริสำเร็จศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเมืองเลยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเลยพิทยาคมระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนและสำเร็จระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกภาษาจีนด้านชีวิตในวงการบันเทิงกวางเดอะเฟสเธอเริ่มจากการขยันไปแคสติ้งงานเรื่อยๆช่วงนั้นใครเรียกใช้งานเธอไปหมดถึงขั้นเปิด ยูทูบ ฝึกเดินแบบและการแสดงเองจนกระทั่งได้งานแสดงในฐานะตัวประกอบซึ่งได้ค่าตัวเพียงหลักร้อยจากนั้นได้ขยับเป็นนางแบบตามห้างสรรพสินค้าได้เงินค่าตัวหลักพัน หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กวางตัดสินใจเข้าร่วมแข่งขันในรายการ The Face Thailand Season สอง โดยได้ผ่านเข้ารอบ สิบห้า คนเป็นลูกทีมของเมนเทอร์คริสหอวังและได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศได้เซ็นสัญญากับกันตนาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระมีผลงานการแสดงอยู่เรื่อยๆแถมยังติดลิสต์สาวแซ่บประจำวงการอีกด้วยด้านชีวิตส่วนตัวของกวางเดอะเฟสช่วงที่เธอเริ่มเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆ เคยเจอชาวเน็ตขุดหน้าเก่าก่อนเธอทำศัลยกรรมซึ่งขณะนั้นเธอแอ่นอกรับแต่โดยดีว่าทำจมูกมาเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองส่วนเรื่องหัวใจก่อนหน้านี้กวางเคยคบหาดูใจอยู่กับโจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดัง ซึ่งทั้งคู่รักๆเลิกเลิกกันอยู่พักใหญ่จนกระทั่งตัดสินใจจบความสัมพันธ์ในฐานะคนรักเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอย่างถาวร ล่าสุดมีชาวเน็ตสงสัยว่ากวางมี something อะไรกับนักแสดงหนุ่มโมสวิสรุต หรือไม่เพราะว่าทั้งคู่ถ่ายรูปคล้ายเช็คอินที่เดียวกัน แต่ไม่นานสาวกวางก็เฉลยแล้วว่าเป็นเพียงการโปรโมทรายการ We Got Married Thailand เท่านั้นงานนี้ทำเอาหนุ่มๆโล่งอกกันเป็นแถว นอกจากนี้เธอยังเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งตัวแสบที่สนิทกันจากรายการ The Face โดยมีสาวคริสหอวังเป็นหัวหน้ากลุ่มอีกด้วย